สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Krusuksanti สอนสร้างสื่อออนไลน์นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมา update Windows11 กันนะครับ ก็จะ update แบบ Installation Assistant นะครับ มีวิธีการอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้ทำการเข้าเว็บไซต์ของ Microsoft นะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อ Windows 11 นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ หาหัวข้อที่ชื่อว่าตรวจสอบความเข้ากันได้นะครับ ก็ดาวน์โหลดโปรแกรมตรวจสอบเครื่องมาก่อนนะครับ หรือเช็คเครื่องนะครับ ว่าเครื่องเรา support นะครับที่สามารถติดตั้ง Windows 11 ได้หรือเปล่านะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จแล้วก็คลิกที่ Open File นะครับทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ จากนั้นเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นทำการคลิกที่ Check Now นะครับถ้าขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเครื่องเราสามารถติดตั้ง Windows 11 ได้นะครับ แต่ถ้ามี Error ขึ้นมานะครับ ก็ไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ คราวนี้นะครับก็ให้ทำการเข้าไปที่ Windows Update นะครับ Check for Update จากนั้นในเครื่องนี้นะครับไม่ขึ้นมาที่ Windows Update นะครับ เลยต้องทำการเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ Windows 11 Download นะครับ จากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ 2 นะครับ ตามจริงเราสามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบนะครับ ก็คือเราสามารถ create Windows 11 นะครับ เป็นแบบ Boot Media ได้นะครับ ก็คือทำใส่ USB นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ ISO นะครับของ Windows 11 ด้านล่างนี้นะครับ แต่จากตัวอย่างนี้นะครับจะ update นะครับ หรือติดตั้งเป็น Installation Assistant นะครับ ก็ทำการคลิกที่ Download Now นะครับ จากนั้นคลิกที่ Open File นะครับ Accept and Install จากนั้นในส่วนนี้ก็จะดาวน์โหลดนะครับ เพื่อติดตั้งไปถึง 3 step นะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับ จากนั้นเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นมา Restart นะครับ แล้วก็นับถอยหลังนะครับ 30 นาทีแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ Restart Now ได้เลยนะครับ
A few moments later.
เมื่อเครื่อง Restart ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะพบกับหน้าตาของ Windows 11 เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปเช็ค Windows Update อีกครั้งหนึ่งก็เป็นล่าสุดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตา skin นะครับ หรือธีมของ Windows 11 นะครับ มีอยู่ 6 รูปแบบนะครับ นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการ update Windows 11 นะครับแบบ Installation Assistant นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆและเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ